เพชรมีเรื่องโกโก้จะเล่าให้ฟังนะคะ คือเพชรมาทำงานที่ใหม่ เป็นงานแม่บ้านเหมือนเดิม ก็งานอ่ะ ก็ปรับเวลาเปลี่ยนจากเข้าแปดโมงเก้าโมงจากที่เนี้ย ต้องเข้าเจ็ดโมงเช้าค่ะ เพชรก็ตั้งนาฬิกาปลุกไว้ หกโมงกับหกโมงสี่สิบห้า หกโมงเพื่อให้เพชรตื่นมาอาบน้ำแต่งตัวแล้วกินอาหาร ส่วนหกโมงสี่สิบห้าเพื่อให้เพชรขับรถมาทำงาน จากที่ทำงานกับบ้านห่างกันไม่เยอะค่ะ ขับรถประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที เพชรเป็นคนขับรถช้านะ แล้วก็ เมื่อเช้าเลยค่ะ นาฬิกาปลุกดัง เพชรก็เอ้ยเช้าแล้วรีบตื่นหกโมงแล้ว แต่พอดูนาฬิกาชิบหายแล้ว หกโมงสี่สิบห้า อีกสิบห้านาทีเข้างาน พระเจ้า ทำยังไงล่ะ ก็ซักแห้งค่ะ คือล้างหน้าแปรงฟันเสร็จแล้วก็รีบใส่เสื้อผ้าแล้วก็มาทำงานโดยที่ไม่ได้มัดผมไม่ได้แต่งหน้าแล้วก็เออมาแอบ แอบแต่งหน้าที่ทำงานเอาตอนที่ว่าเออทำงานเสร็จส่วนอาบน้ำพักกลางวันก็ค่อยกลับไป เออตอนนี้เพชรลากขยะอยู่ มีใครเคยเป็นเหมือนเพชรบ้างวะ